ไป เฮ้ย เอ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPAGOLF FF นะครับ แปลกใจใช่ไหมล่ะวันนี้ที่เห็นพี่ก๊อฟแต่งตัวผู้หญิงนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มชุดไดมอนด์ใหม่เป็นชุดผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หน้าตาชุดมันเป็นยังไงนะ พร้อมแล้วไปกันเลย หน้าตาชุดก็มีประมาณนี้นะครับ ชื่อชุดว่าอะไรนะ โกริมควีนหรอ พี่ก๊อฟก็อ่านไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลในตู้กันเลยนะครับ นี้ของรางวัลในตู้ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นรูป แล้วก็มีแบนเนอร์นะครับ เป็นเสื้อที่พี่ก๊อฟยังไม่มีนะ เป็นเสื้ออะไรชุดประปาใช่ปะ แล้วก็ชุดนี้แยกได้5ชิ้นนะครับ จะเป็นเสื้อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลวดลายสวยนะพี่ว่า เสื้อนี้น่าจะแบบผู้หญิงชอบเนี่ย ส่วนกระโปรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เป็นรองเท้าจะมีปีกด้วยนะ อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ สำหรับพี่ว่าเสื้อนี้คนน่าจะชอบสุดแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ พี่ก๊อฟก็มีบัตรสุ่มอยู่130ใบนะครับ ไปดูกันว่าจะหมดกี่ใบนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย10ใบแรกครับทุกคน ไปลุ้นกัน ออกไหม ไม่ออกนะครับ เป็นสีม่วง ถ้าออกต้องเป็นสีทอง นี่10ใบครั้งที่2ครับ จะออกไหม อย่าเกลือ เกลือทุกกิจกรรมนะ ไม่ออกอีก10ใบครั้งที่3ครับ ถ้าไม่มีสีทองพี่ก๊อฟขอกดข้ามไปเลยนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะ ไม่ออกอีก ไป40ใบครับ จะออกไหม40ใบไม่ออกนะ ไม่เป็นไร เราเกลือทุกกิจกรรมอยู่แล้ว50ใบครับ ไป50ใบยังไม่ออกนะครับทุกคน สงสัยจะหมดอะแต้มลัคกี้ตันนะดูทรงแล้ว60ใบออกไหม60ใบยังไม่ออกอีก ไม่มีสีทองอะถ้ามีสีทองอะน่าได้ลุ้นอะ70ใบครับทุกคน ไม่มีสีทองนะครับ ไม่ออก80ใบครับ90ใบครับ 100 ใบครับทุกคน ไป เฮ้ย เอ้า ไม่มีสีทองนะ แต่ออก เอ้ย อ๋อ ชุดมันเป็นสีม่วงเหรอ อ๋อ พี่คิดว่าชุดเป็นสีทองไงครับทุกคนก็เลยว่าต้องรอกล่องสีทองไง เฮ้ย ตกใจเลย กล่องสีม่วงออกเฉย เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ชุดไดมอนด์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดโคตรเท่สำหรับผู้หญิงพี่ก๊อฟก็ว่าน่าจะชอบเสื้อนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นไง
We all deserve the truth.
สวยไหม
We all deserve the truth.
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟ ไป ลุยใน44กันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ได้เข้ามาใน44เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชุดใหม่เราจะได้ที่1หรือเปล่านะ เพื่อนเราก็น่าจะตึงทุกคนนะครับ พี่ก๊อฟเล่นไม่เก่งหรอก ให้เพื่อนแบก เดี๋ยวพี่ก๊อฟขอโฟกัสเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวตายอีก มัวแต่พูด น่าจะอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย เพื่อนเรายิงทางขวาครับทุกคน อยู่ทางขวานะ ทางขวามีนะ เฮ้ย เพื่อน เดี๋ยวเราช่วย อุ้ย เจ็บ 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 เจ็บมาก ตัวนี้เจ็บมาก มีตัวนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย ยิงเพื่อนเราดาวเหรอ ไหน นี่หัวแตกไปดิ
First blood.
ดาวหนึ่งครับ โอ้โหโดนหลังเข้าจบแล้ว
Double kill.
โอ้โห ถ้าไม่หลอยหลังนะ พี่ก็แบบเก็บสี่อะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับทุกคน
ขอโทษ
นี่นะครับชุด เป็นไงทุกคน สวยไหม ซูมให้ดูใกล้ๆ หมุนรอบๆสักหนึ่งรอบสองรอบ หน้าตา หน้ากากมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคนว่า ดูกระโปรงดิ ดูกระโปรงดิครับทุกคน <laughs> เหมือนจะมีข้างหน้านะครับ เฮ้ย เพื่อนเราออกไปแล้ว พี่ก๊อฟอยู่แนวหลังนะครับ ยิงก่อนไม่ได้ตายตลอดเลย เฮ้ย มาไงเพื่อน เจ็บไปดิ เข้ามาในบ้าน เฮ้ย ดาวสวยเพื่อน ข้างหลังเพื่อนข้างหลัง เจ็บเจ็บ เอ้าดาวแล้วเหรอ สวยเพื่อนสวย
First blood.
ยาไปก่อน อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีก ซ้ำศพไปก่อนครับตอนนี้ ยิงไม่ได้ ซ้ำศพให้เพื่อนอย่างเดียว เอาหมด
Triple kill.
โอ้ไม่ต้องลงมือนะครับ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งอย่างเดียวก็ได้ที่หนึ่งนะครับ เพื่อนแบกอย่างเดียวเลย ดูเกมที่3ครับ นี่ชุดใหม่ถือกับปืน UMP Booyah Day นะครับโคตรเท่สีทอง เข้ากับชุดมากครับ เป็นไงสวย ลุยเลย มัวแต่แอคเดี๋ยวเพื่อนก็ดาวนะครับ โหทุกคนมันวิ่งขวา วิ่งขวา2ตัว ยิงยิงยิงไปโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมากนั่นน่ะเกือบดาวเลยนั่นน่ะ เอ้ยดาวหนึ่งแล้วนี่ว่าเพื่อนเรายิงดาวหนึ่งแล้วครับทุกคน ไม่เหมือนมีข้างหลังนี่ไง ข้างหลัง
First blood.
โอ้โหยิงไม่โดน นกตายไป3ตัวนะครับเมื่อกี้เนี่ย ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ระเบิดไปตุ้ม
Double kill.
โอ้โหไม่โดนไปไหนแล้วเฮ้ย มานี่แล้วมานี่แล้วครับทุกคน นี่มันอยู่ที่เนินข้างๆนะครับทุกคนเสียงเท้ามันอะ ออกไม่ได้นะมันมีตัวโคบนะครับ หัวแตกไปดิ เป็นไงล่ะ เหลือตัวหนึ่งนะครับตรงเคียนส้มนะครับ ที่มันฆ่าเพื่อนเรา ตัวสุดท้ายนะครับตั้งไอวอลไปนะครับ นี่ชะตาขาดแล้วมึงอะ จะออกมาไหมจะออกมาหรือว่าจะตายวงเพื่อนอย่าดาวนะเพื่อน อ้าว พูดนี่ไม่ขาดคำเลย
Double kill.
นี่หัวแตกไปดิ เป็นไงล่ะ บังอาจยิงเพื่อนเราฮะ ทิ้งปืนให้เพื่อนก่อนนะครับเพื่อนเราน่าจะไม่มีปืนนะ เนี่ยมันดูชุดใหม่นะครับ นี่เขาเท่แอคกับท่าปืนด้วย กดท่า UMP ไป นี่เป็นไงล่ะครับ โอ้อย่างจ้าบ ไปดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนด่า มันอยู่ไหนวะเพื่อน ตีนี้เล่นแบบโคตรเซฟอะครับทุกคนมันไม่ค่อยดันนะตีเนี้ย
Nope.
ตีนี้ตึงอย่างตึงครับทุกคน แบบเขาไม่ดันเลยอะ เพื่อนเราดันอย่างเดียวเลยโดดลงไปหนึ่งคนแล้ว กอบอยู่แนวหน้าไม่ได้นะครับตายตลอดต้องอยู่ข้างหลังเพื่อนนะ รอโคบให้เพื่อนครับ อยู่ลงรถตัวหนึ่งนะครับ อ้าว เฮ้ยเพื่อนตัวไหนยิงอะ คานเข้ามาคานเข้ามา อยู่กับเราไม่ต้องห่วงเฮ้ยมันดันมาแล้วเพื่อน ระเบิดระเบิดระเบิด หลบระเบิดเลยครับทุกคนเดี๋ยวใต้ระเบิดนี่จบเลย
First blood.
เรียบร้อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนปาระเบิด
โดนไหม โอ้โหไม่ดาวสักตัวครับทุกคนระเบิดไปโอ้โหกดโคโน่
เพื่อนปาระเบิดรอบนั่นแหละ
สองตัวตรงนั้นนะครับ นี่เป็นไงล่ะโคตรแม่นหมดตีไปดิ
Double kill.
เกมสุดท้ายครับทุกคน ถ้าเราชนะนะ เพื่อนเราอย่างตึงครับทุกคนดูดิ เฮ้ยวิ่งออกแล้ว โหเจ็บมากเพื่อนเจ็บมากโคตรเจ็บเลย เข้าเลยเพื่อนเพื่อน โอ้ตัวไหนยิงวะ มาช่วยเพื่อนข้างหน้านี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนเดียวเอาไม่ลงเราเสียไปหนึ่งคนนี่ก็แบบ
First blood.
ฝั่งนั้นมันจะได้ใจแล้วนะครับเฮ้ยมันอยู่ในบ้านครับมันอยู่ในบ้านปาระเบิดออกมาด้วย โยนไปตุ้ม ไม่โดนระเบิดไม่เข้าครับไม่ใช่ไม่โดน อยู่ตรงมุมบ้านนะครับทุกคน ว่าไงเพื่อน เพื่อนมันวิ่งเข้ามาแล้ว โดนระเบิดไป นี่ดาวไปดิ เจอหนึ่งระเบิด ยาก่อนครับทุกคนไม่มียา โอ้โหเกือบตายวงหิวของ เหลือตัวเดียวแล้วครับ เพื่อนเราเก็บฝั่งนู้นเก็บ2ไปแล้วนะครับเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย วิ่งก่อนไม่ได้วิ่งก่อนนี่มักจะตายเราต้องดูอยู่ข้างหลังเพื่อน เพื่อนเรายิงแล้วครับ ยืนดูเลยแล้วกันครับ นี่เรียบร้อยจบชีวิต เกมนี้ก็ชนะแบบ 4-1 นะครับทุกคน ชุดใหม่เราแบบตึงอยู่แล้วถ้าไม่ได้ใส่ชุดนี้นี่ไม่ชนะ ทุกคนคิดว่าไงครับสำหรับชุดนี้ถ้าใครชอบหรือว่างบเยอะก็ไปลองสุ่มกันดูนะครับสำหรับพี่ก็ว่าชุดก็สวยอยู่แหละแล้วแต่คนชอบนะ โอ้พี่กอฟก็ได้ MVP ด้วยนะครับ damage ตั้ง 2,200 อ่ะ 5 kill เอาละครับสำหรับคลิปนี้พี่ก๊อฟก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พี่ก๊อฟทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากให้พี่ก๊อฟทำคลิปแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ